สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองของเรานะครับ วันนี้เรายกความสะดวกมาให้แล้วกับบ้านเดี่ยวพื้นที่เริ่มต้น สี่สิบห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะสองที่จอดรถใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่ใกล้นะครับผมแหล่งความสะดวกมากมายนะไม่ว่าจะเป็น CJ ตลาดนัดนะฮะ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เลยนะต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับ เข้ามาชมภายในตัวบ้านกันนะจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะห้องโถงใหญ่มากนะและยังไม่พอเท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับเขามี ห้องนอนห้องใหญ่นะครับ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวนะฮะห้องน้ำสามารถเปิดทะลุหากันได้เลยนะฮะต้องบอกเลยว่าพรีเมียมนะเป็นการออกแบบที่ไม่เหมือนใครนะครับผมเพราะว่านะที่นี่เขาให้ความสะดวกเป็นหลักนะครับผมนะห้องนอนทั้งสามห้องใหญ่นะเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่นะครับมาชมกันเลยนะครับว่าลายกระเบื้องก็สุดเก๋นะครับผมหรูหรามากๆนะสำหรับโครงการนี้นะฮะอยู่หลัง CJ นะฮะแม่น้ำคูซอยสามเลยนะครับนะฮะต้องบอกเลยว่าที่นี่นะครับนะฮะผ่อนไม่แพงด้วยนะสำหรับท่านใดที่มีเงินเดือนนะฮะรายรับรวมนะฮะอยู่ที่ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายๆนะผ่อนหลักพันเท่านั้นนะครับผมใกล้แหล่งความสะดวกมากมายนะครับผมมีเพียงจำกัดนะครับผมเหลือไม่กี่หลังแล้วสวัสดีครับผม